ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องค่ะ เป็นรุ่น Wiko View สี่ lite นะคะ
อ่ะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูว่าในตัวกล่องเนี่ยเขาจะแถมอะไรมาบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาถือไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ซิลิโคนแถมมาให้นะครับ ซิลิโคนใส ทั่วไปเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับ ที่เราชอบอ่านกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็ มีฟิล์มกันรอยใสนะครับ
มีฟิล์มมาให้ติดเองนะคะรุ่นนี้
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เข็มจิ้มซิมแสดงว่ารุ่นนี้ อ่าเอาซิมออกด้านข้างนะครับ แกะฝาหลังไม่ได้แน่นอนนะครับ
เนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของ สายชาร์จนะครับ เป็นไมโคร ยู เอส บี เหมือนเดิมนะครับ
นี่ชาร์จข้างล่างนะคะ
Small Talk นะครับ แถมมาให้นะครับตรงนี้
หูฟังเสียบด้านบน
แล้วก็ หัวปลั๊กหรืออะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ยังมาทำมาเป็นแบบหัวกลมๆแบบนี้นะครับ ถ้า ปลั๊กที่บ้านของใครเสียบไปแล้วหลวมนะครับ แนะนำให้ซื้อตัวอะแดปเตอร์มาใส่เพิ่มที่เป็นหัวแบนนะครับ จะ เสียบชาร์จไฟแล้วไฟไม่กระชากหรือว่าชาร์จไฟได้แน่นขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราให้ น้องเขาพูดถึงตัวเครื่องนะครับคร่าวๆกันนะครับ
ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะราคาเปิดตัวประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ขนาดหน้าจอนะคะก็จะขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วค่ะ จะมีกล้องหน้า แปด ล้านค่ะ แล้วก็กล้องหลังนี่จะเป็นกล้อง สาม ตัวนะคะ จะมี สิบสาม มี มีสองตัวค่ะ <laughs> ขออภัยค่ะ มี สิบสาม ล้านกับแล้วก็ สอง ล้านข้างล่างนะคะ
อ่าแล้วตัวนี้ใช้ ซี พี ยู อะไรครับ
ใช้ ซี พี ยู ใช้ MediaTek ค่ะ หกเจ็ดหกสอง
ความเร็ว
ดี ความเร็วหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดกิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Android อะไรล่ะครับตัวนี้
Android สิบค่ะ
ว้าว Android สิบ เลยนะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่ล่ะครับ
แบตเตอรี่นี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ
อ่าครับ อย่างตัวเครื่องนี้ครับเขาจะโชว์เลยนะครับว่า สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้เล่นได้ประมาณ สอง วันนะครับ เปิดติดต่อได้ประมาณ สอง วัน แล้วก็ Dual Cam ก็คือกล้องหลังคู่นั่นเองนะครับ หน้า หน้าจอ หกจุดสอง นิ้วนะครับผม มา มาดูรายละเอียดอื่นๆครับ
หกจุดห้าสอง นิ้ว
อ่า
รายละเอียดอื่นๆนะคะ ก็หน่วยความจำค่ะ จะมีแรมสองจิกค่ะ มีรอมหกสิบสี่จิกค่ะ
โอ้โห ตัวนี้ให้มาหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ หกสิบสี่ จิก ทำให้เราสามารถโหลดเก็บข้อมูลนะครับ แอปพลิเคชันได้เยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่ปกติเมื่อก่อนนะครับ อย่างตัว Sunny สาม นะครับ ก็จะให้มาแค่ แปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ Cherry สี่ อะไรพวกนี้ก็ให้มา สิบหก นะครับ แต่ตัวนี้ สองพัน กว่าบาทเนี่ย สองพันเก้าร้อย ตีว่า สามพัน บาทเนี่ย ให้รอมมาถึง หกสิบสี่ จิก ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ กับการใช้งานในชีวิตประจำวันใน อ่าพวกนี้นะครับ เฟซไลน์ครับ ข่าวสารเยอะแยะมากมายนะครับผมตรงนี้
ก็หน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงหยดน้ำค่ะ แต่รุ่นนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้านะคะ สามารถรองรับได้สองซิมการ์ดค่ะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สองซิมการ์ดเนี่ย แล้วก็ไมโครนะครับ ไมโครเนี่ย มันจะให้เราเลือกระหว่างซิมการ์ด ซิมสอง หรือไมโคร เอส ดี การ์ดนะครับ ให้น้องเขาจิ้มให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยังคงเป็น Triple Slot นะครับ Triple Slot ก็คือสามารถใส่ได้ซิมหนึ่ง ซิมสอง แล้วก็ไอตัว Memory Card นะครับผม ครับ ตัวนี้เป็น Triple Slot แล้วก็ไม่ทราบว่าตัวนี้รองรับ ห้าจี หรือยังครับน้อง
อันรุ่นนี้ยังไม่รองรับ ห้าจี ค่ะ
อ๋อ รองรับแค่ สี่จี นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราสรุปสเปคกันอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ
ก็ขนาดจอนะคะก็ หกจุดห้าสอง นิ้วค่ะ ราคาเปิดตัวก็ สองพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ กล้องหน้านี่จะ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหลังจะเป็นกล้องคู่ค่ะ มี สิบสาม กับ สิบสอง
ตัวนี้เป็น Android สิบ นะครับ แล้วก็ แรม สอง รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูที่ร้านออมทรัพย์โมบายก็ได้นะครับ หรือ อ่า ร้านค้าทั่วไปได้เลยนะครับ สำหรับใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์ subscribe ร้านน้องสาวมาบายเย้